เรรี
ว่าไงล่ะลูกศิษย์ของฉันเป็นไงบ้างฮะ
ที่ฝึกให้ฉันขอบคุณมากเลยนะ
เดินทางปลอดภัยนะ
เฮ้ย ฉันน่าจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
<laughs>
<laughs> ไปเลยจับมันโอ้โห
มาเล่นกันหน่อยไอเด็กเมื่อวานซืน
เฮ้ยฮะ
ฮะว่าไงว่าไง
เฮ้ยแฟรงกี้บลูกนามิ
โนมิจัง ใครช่างกล้ามาขวางทางเรา
เออแฮนคอก
ปิงปิง
สันจีตั้งสติเอาไว้
เฮ้ยทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะการที่ฉันได้เจอพวกนายทุกคนฉันน่ะมีความสุขมากเลยล่ะ <laughs> ลูฟี่นายก็พูดเกินไป
ฉันก็ดีใจเหมือนกัน <laughs> เอาละพวกเราเดินทาง มุ่งหน้าสู่เกาะมนุษย์เงือก
遅くて